สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ บุ๋มและแสงทองครีเอชั่นพาคุณผู้ชมข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่กันที่นี่ค่ะ เกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ และที่นี่นะคะ แทบจะเรียกได้ว่าทั้งเกาะให้ความไว้วางใจผลงานของแสงทองครีเอชั่นของเราค่ะ และทริปนี้นะคะ บุ๋มจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมที่ไหนกันบ้าง ตามบุ๋มมาเลยค่ะ ยังอยู่กันที่เกาะช้างนะคะ คุณผู้ชมและตอนนี้เราอยู่ที่ KC Grand ค่ะ ม่านม้วนแนวดิ่งที่นี่นะคะ ถูกติดตั้งอยู่ที่โถง reception ค่ะ ความสวยงามเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปชมค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในโซนของห้องอาหารค่ะ ที่นี่นะคะก็ยังมีผลิตภัณฑ์ ST 2000 ติดตั้งอยู่เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามกันค่ะ ม่านม้วนแนวดิ่ง ST 2000 นะคะ ควบคุมการใช้งานด้วยระบบมือหมุนค่ะ โดยใช้เกียร์ทดแรงทำให้สามารถหมุนเปิดปิดได้ง่าย สะดวกตามที่คุณลูกค้าต้องการใช้งาน เพื่อรับแสงในแต่ละวันได้ตามความต้องการเลยค่ะ ตัวโครงสร้างของม่านม้วนแนวดิ่งนะคะ ใช้วัสดุต้านทานสนิมตามมาตรฐานแสงทองครีเอชั่นค่ะ เหมาะสำหรับติดตั้งงานทั้งภายนอกและภายในอาคารนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดและฝนที่จะสาดเข้ามาภายในอาคารหรือตัวบ้าน โดยฟังก์ชันการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยค่ะ ค่ะ และไม่ว่าความต้องการของคุณลูกค้าจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะ ม่านม้วนแนวดิ่ง ST 2000 สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครอบคลุมค่ะ เพราะเรานะคะมีผ้ามากมายหลายสีให้คุณลูกค้าเลือก เพื่อให้ครอบคลุมกับรูปแบบของสถานที่และธีมของสถานที่อาคารค่ะ และคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจผลิตภัณฑ์ม่านม้วนแนวดิ่ง ST 2000 ของแสงทองครีเอชั่นสามารถติดต่อแสงทองครีเอชั่นได้ในทุกช่องทางการติดต่อเพื่อสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ค่ะและเราจะยังอยู่กันที่เกาะช้างนะคะ แต่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนนั้นติดตามกันในครั้งหน้าค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ บุ๋มต้องลาไปก่อนกับที่ KC Grand แห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ